เอาที่ชอบสุดเลยนะ แบบไม่แคร์อะไรแล้วเลยนะ คือ CLS Shooting Brake นะครับผม CLS W218 Shooting Brake
ผมจำได้เลยว่าสิ่งที่ผมโอเคกับไอ้รุ่นนี้มากคืออัตราสิ้นเปลืองพี่ตัวดีเซลอ่ะผมวิ่งไปประจวบความเร็วก็อยู่กฎหมายกำหนดมีกฎแซงกฎอะไรบ้าง20 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอ่ะอะ22 23อย่างเงี้ยโอเคเลยนะ
แล้วเราจะต้องการ Eco Car ไปทำไม
นั่นดิ
แล้วเราจะต้องการ Eco Car ไปทำไม
ไม่ถ้าเกิด 20 โลลิตรกูจะเอา
เออ
EV ทำไมอีกทีนึงดีกว่า
เออดีเซลด้วยนะ
นึกออกปะ
เออ
เนี่ยอันเนี้ยก็คือตัวเลือกแรกเนี่ยคือตัวเลือกแรก
นึกออก
เพราะว่าพูดตรงๆว่าชอบทรงแล้วก็ไม่ได้กลัว การ service รถเบนซ์แล้วกัน แต่รู้แหละว่ามันจะมีแบบ ต้องไปอู่ต้องไปอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนอะว่าที่จะแบบ
แต่เราก็พอมีฐานข้อมูลอยู่แล้วว่าอู่ไหนไปได้
เรา
โห
อะไรต้องซ่อมอะไรพวกนี้ไง
อ่าถูกกว่า ถูกกว่ารถที่พี่มีแน่นอนพี่ฮะ
เออ
ตัวเนี้ย ถูกกว่าแน่ๆไม่จุกจิกด้วย
เออ ใช่ มันเป็นแบบเครื่องเกียร์ดีเซลแบบไม่ได้มี mild hybrid หาเหว
อืม
อะไรพวกนั้นด้วยไง
ใช่ใช่ใช่
โช้คก็ไม่ใช่โช้คลม คือถ้าซื้อมาใช่ไหม ถ้าซื้อมาแล้วอ่ะ ไป way แบบ KWV3 ไหมฮะ
อืม
แล้วก็ล้อฟอร์ดน้ำหนักเบาใช่ป่ะ
ก็
เดี๋ยวชอบชอบ
จริงๆอ่ะเราไม่ต้องไปแบบทางแบบขนาด KW แล้วใส่ ST ก็ได้ถ้ามันมีอ่ะ
อืม
หาล้อดีๆฮะ หายางดี
อันนี้เสร็จแล้วปิดไลฟ์ได้เลยป่ะเนี่ยเสร็จแล้วดิ
ฮะเสร็จ
ๆไม่เสร็จ
เอาแล้วนี่
แล้ว
ยังไม่เสร็จ
ยัง
แล้วกำลังจะบอกว่าอนาคตอ่ะก็คือเหลือพื้นที่ไว้แบบเล่นต่อเป็น 63 อ่ะวาง V8 ได้ด้วย
อืม อืม
แล้ว V8 อันเนี้ย
ใช่
V8 เนี้ยมัน 6.2 อ่ะ V8 6 6298 cc อ่ะ
อืม
V8 NA อ่ะ ถ้ามาแล้วมา NA เลยเว้ย แบบคือ fuck turbo
<laughs>
นึก <laughs> เออ นั่นแหละ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะไปจบสภาพเดียวกับ M3 I หรือเปล่า แบบทุกทักทีนึง ซ่อมทีนึงอะไรอย่างเงี้ย